ผมไม่เก่งงาน แล้วเรียกไปฟ้าตลอดทรายไง
มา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 
ไปแรกมาไปไว้ไปเลยเกินไป
วันนี้ง่ายเลย
ใช่แต่ว่าไม่ได้ไปมางานนี้งานเดียวเลย
ไม่ก่อนเดี๋ยวคิวให้
งั้นก็เอาเรื่องว่าที่พระเอกของ
สั่งเลย
อ่า
ตอนนี้รายได้มันแซงครั้งแรกไปแล้วใช่ไหม
อ่ะไปเลยค่ะเขาไล่แล้วมา
อ่ะ ณเดชน์เป็นยังไงบ้างกับความหล่อของเรา
โอ้
มาวันนี้
อ่า
ความหล่อก่อเรื่องมาก
คือแบบ
อืม
ไม่อยากแบบเขาเรียกว่าถ้าพูดขายของคือจะบอกว่า Radius Plus ทำโฆษณาออกมาแล้วแบบ ผมดูหล่อมาก
เอา
ผมดูหล่อจริง
ก็หล่อจริงๆไง
เออ
ไม่คือเราก็ไม่เคยมั่นใจแล้วโอ้โหยิ่งต้องมาแบบว่าโชว์ jawline โชว์แบบกรอบหน้าอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบ
เออ
อืม
แบบในชีวิตเลยคือครั้งแรกที่แบบมาโชว์เหนียงแต่ว่าเราไม่มีไงแล้วก็โชคดีอะไรเงี้ย
เออ
เราก็โชคดีอะไรเงี้ย
มันทำให้กรอบหน้าเราชัดขึ้นมาจริงๆ
คือมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ปรับกรอบหน้าปรับให้มันมีความคมชัดในเรื่อง jawline ถ้าพูดภาษาเพื่อนๆกันก็คือลบเหนียงนั่นแหละ แต่ว่า
ดีก็ดัง
ความพิเศษของ สารปรับกรอบหน้าเนี่ยคือมันเป็นสารที่ปรับ jawline โดยเฉพาะ
เออ
ไม่ใช่ว่าเอาอย่างอื่นแล้วมาฉีดมั่วๆกันอย่างนี้ไม่ใช่
อ่า
แต่หลายคนอาจจะกังวลเรื่องความปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าด้วยแบรนด์ของ Merz Aesthetic นะครับผมที่เป็นตัวแทนนำเข้าผลิตภัณฑ์
ไม่มีแมงสาบ
เวชศาสตร์ความงาม
เอาหวัง
ผมว่า
ไม่ไปยืนฝั่งนู้นไงฝั่งกูเนี่ย
รับรองได้อยู่แล้วนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย
มันลูกเป็นชุดดำเลย
ไม่ใช่ว่าใครจะซื้อไปฉีดสุ่มสี่สุ่มห้าได้เพราะว่า Merz Aesthetic เขาก็จะเลือกลูกค้าที่นี่คือแพทย์คุณหมอนะครับผมที่เป็นคลินิกและเป็นคลินิกชั้นนำนะครับผมที่ได้รับเรียกว่าการเลือกจากทาง
ค่ะ
Merz Aesthetic ไปด้วยเพราะฉะนั้นก็ถ้าใครที่อยากที่จะ ลองทดลองเข้าไปปรึกษาหรือว่าอยากที่จะปรับกรอบหน้าให้มันดูชัดขึ้นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายก็ลองเข้าไปปรึกษาคุณหมอหรือว่าแพทย์นะครับผมที่ใกล้บ้านกับคลินิกชั้นนำทั่วประเทศได้เลย
อืม อยากมีจอไลน์แบบณเดชน์ก็มาได้
อะไรที่
ใช่ครับผมก็ใครที่อยากจะมี jawline แบบนี้ผมเองไม่ใช่ว่าไงผมเองก็ต้องฉีดเหมือนกันใช่ไหมล่ะเพราะว่า
<laughs>
พี่อายุมากแล้วบางทีมันก็มานะ
เออใช่มันก็ดูแลตัวเอง เออ
ใช่
ผมคิดว่าหลังจากวันนี้น่าจะมีคนเอาไปเป็นแบบ
เนาะ เออ
ไปเป็น reference ใช่ไหมครับ
จริงๆอะไรที่ทำให้ณเดชน์ตัดสินใจที่แบบว่าดูแลใบหน้ากันมากขึ้นเพราะว่าที่ผ่านมาเราผู้ชายแมน
ผม ถ้าผมพูดผมรู้สึกว่าผมอ่ะพูดเหมือนรุ่นพี่นักแสดงหลายท่านที่เขาผ่านอายุผมมาแล้วตอนผม20กว่าผมแทบจะไม่ได้ดูแลสุขภาพผิวหน้าเลยแต่พอ
เออ
อืม
มันเข้าเลข30อ่ะพี่ทุกอย่าง มันเปลี่ยนเร็วมากครับ
อืมอืม
รอยย่นที่มันมาเร็วนะครับผม ไขมันบนใบหน้ามันก็มาเร็วเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่า
ถ้าเรารู้สึกว่าเราย้อนเวลากลับไปได้เราจะดูแลตัวเองให้เร็วกว่านี้ดีกว่านี้
อ
ไม่งั้นืพี่ถามอะไรที่มันสัมผัสได้ว่ามันต้องพึ่งแล้ว
ม
ผมว่าคือตัวเราเองเนี่ยเราอาจจะมีผมอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบไปเข้าคลินิกหรือว่าดูแลตัวเองคืออย่างมากก็ทาครีมทาเซรั่มแต่ไอ้เรื่องของการดูแลทางคลินิกความงามเนี่ยไม่เคยอยากเข้าไปแต่ว่า
อืม ค่ะ
หลายๆครั้งหลายๆคนที่อยู่รอบข้างเขาเริ่มทักแล้ว
อ่า
ทักยังไงบ้าง
เขาว่าณเดชน์ไม่ได้แล้วนะ
อ่า
มันมาแล้วนะณเดชน์ตอนนี้มันพี่ว่าผิวมันแห้งไปนะ
อืม
ตีนกามาแล้วนะอะไรเงี้ยมันก็ถือว่าเป็น มันเกิดขึ้นบ่อยครั้งจนเรารู้สึกว่าเราเริ่มดูตัวเองใน playback เริ่มดูตัวเองในรูปภาพหรืออะไรที่แฟนคลับเขาแชร์กัน
อืม
เริ่มเห็นแล้วว่า ถ้าเราไม่ดูแลตัวเองตั้งแต่ตอนนี้ อนาคตมันยับกว่านี้แน่
นอยมะนอยมะ
อ๋อ
ฮะ
เรานอยมะ
ไม่หน่อยครับไม่หน่อย
กับที่มันเปลี่ยนไป
คือของผมส่วนตัวมันยังทันไง
อ่า
แต่หลายๆคนเขาอาจจะยังไม่มันไม่ทันแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าก็โชคดีที่คนรอบข้างเนี่ยพยายามผลักดันให้เรายังรักษา
เออ
นอกเหนือจากเรื่องของคุณภาพการทำงานเรื่องของการแสดงเนี่ยเรื่องของสิ่งที่เราโชว์อยู่ตลอดเวลาหรือว่าใบหน้าหรือว่ารูปร่างเนี่ยเราก็ต้องรักษาจะดูแลแต่ body กล้ามท้องเดียวก็ไม่ได้
อืม
ท้องจะตึงหน้าเหี่ยวก็ไม่ได้อะไรเงี้ย
เออ
อ่า
ผมก็ต้อง balance ให้มันดีที่สุด
เออ
ทุกวันนี้ใช้วิธี
แต่หลายคนบอกว่า
อ่ะ
การดูแลตัวเองยังไงนะดิ ทุกวันนี้ใช้วิธีการดูแลตัวเองยังไง
ฮะ คือไอ้เรื่องพักผ่อนให้เพียงพอเนี่ยก็พยายามจะทำให้ได้อยู่ครับแต่ว่า
ไม่เจอไปตัวหมอไม่มีคนไม่พออีกเหรอ
ส่วนใหญ่เรื่องของการทาครีมเราก็พยายามที่จะทาอะไรที่มันถูกกับผิวเราเพราะผมเป็นคนที่แพ้ง่ายเหมือนกัน
ทำไมต้องบัง
อืม
อาหารผมว่าถือว่าเป็นจุดแรกสำคัญที่สำคัญที่สุดนะครับผม
มีสินค้าตลอด
อย่างสองรองมาก็น่าจะเป็นเรื่องของการออกกำลังกายแต่บางครั้งเนี่ยบางทีการออกกำลังกายเนี่ยมากเกินไปก็ไม่ดี นะครับผม ไขมันในร่างกายไขมัน
จ้ะ
มนุษย์เราต้องการไขมันที่ยังอยู่ในภายใต้ผิวหนังอยู่
จ้ะ อืม
เมื่อไหร่ที่มันมากเกินไปผมก็มีนะช่วงที่ออกกำลังกายมากเกินไปหน้าเนี่ยแบบจะรู้สึกว่ามันไม่ fresh มันเหี่ยวอะไรอย่างเงี้ยคือมันต้องอยู่ที่การ
อืม
balance ชีวิตจริงๆอะ
ให้ดี
แต่เวลาเราขึ้น BTS เราหน้าเราก็รอดทุกครั้งในการที่คนถ่ายคลิปมาหน้าเราก็
เออ
จริงสด
เอ้ย
เออ
สดแค่ไหนมัน
หน้าสดก็คือยังหล่อ
ใส่หมวกนะใส่หมวกใส่แว่นอะไรอย่างเงี้ยเปล่าไม่ใช่เหรอ
เหรอ
เราไม่ได้ปลอมตัวขนาดนั้นเลยนะ
อ๋อเหรอฮะ
จริงๆมันโอเคไหมเวลาคนทักแบบอุ้ยณเดชน์หน้าสดหล่อมากบน BTS
ก็เพิ่งออกมาคลินิกไง
อืม
ขายของเก่ง
ตัวจริงหล่อกว่าในทีวีอย่างเงี้ยเจอบ่อยไหม
ขายเก่งมาก
แบร์เจอบ่อยไหมตัวจริงหล่อกว่าในทีวีพี่อะไรเงี้ย
ฮะ
เซ็นกี่ปีวันนี้กูอยากรู้
คำนี้ได้ยินบ่อย
ก็เจอบ่อยแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นต่างจังหวัด
อ่า
เวลาไปเจอ อะไรเขาบอกโอ้ยตัวจริงแบบ
เขา ทักแบบนี้ใช่ไหม หล่อมาก
หล่อกว่าในทีวีอีก
อ่า
ทำไมตัวเล็กจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่ะถามเรื่องหนังหนะคะพี่แบร์ขาทะลุไปแล้ว600 ล้านกว่าละเข้า 700 แล้ว
เตรียมตัวละ
ก็ไม่น่าเชื่อครับช่วงนี้ก็เดินสายขอบคุณแฟนๆที่สนับสนุนธี่หยด2กันแบบ ทุกวันเกือบทุกวันเลยแล้วกันนะฮะตั้งแต่หนังฉายเข้าไปคือรถทัวร์ตลอดแล้วก็ รายได้แล้วก็แรงสนับสนุนแรง support ที่แฟนคลับธี่หยด2ให้มามันมีมากมากๆเลยพวกเราแบบเราไม่คิดว่าเราจะมาได้เร็วขนาดนี้
อืม อืม อืม
ก็ ต้องขอบคุณ คนไทยทุกๆคนครับที่ช่วงนี้แบบหันมาแบบสนับสนุนหนังไทยนะครับผมแล้วก็ฝากถึงหนังไทยเรื่องอื่นๆด้วยตอนนี้ก็มีเข้าโรงเยอะแยะมากมายเพราะ
อืม เออ
ทัน
ฉะนั้นก็ช่วงนี้เป็นเรียกว่าถือว่าเป็นการแบบว่า
กระเตื้อง
เข้าฟิตเนสแบบการดูภาพยนตร์ไทยแล้วกัน
เออ เออแต่ว่าก็มีฮะ
เซอร์ไพรส์กับรายได้ไหม
อืม
แบบเซอร์ไพรส์ครับตอนแรกคือไม่ได้คาดหวังอะไรเลยครับไม่ได้คาดหวังเลยยิ่งเป็นภาค2ด้วยใช่ไหมฮะ
อืม อ่าฮะ
เราก็ไม่รู้ว่าคนดูจะชอบอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่เราก็ทำงานของเราเต็มที่อยู่แล้วแหละแต่พอผลออกมาแบบนี้คือแบบ
เออ
เฮ้ยมาขนาดนี้เลยเหรอเร็วมากๆเลยอะไรเงี้ยครับ
เออ พี่แบร์มีไป
แต่ทีมงานค่อนข้างมีความมั่นใจอยู่ระดับหนึ่งนะ
น้องสองไม่ได้ไป
แล้วพอมันเกินคาดจากทีมงานคิดไว้ไหม
ผมว่าทีมงานก็
ชั่วโมงเดียว
ไม่ คาดคิดเหมือนกันว่า คือรายได้สมมติว่า500ล้านเท่าภาคแรกเนี่ยใช้เวลา100กว่าวันนะครับ
อืม
แต่ภาคนี้2อาทิตย์นะ
ไวมาก
มัน2อาทิตย์มัน beat record
เออ
รายที่
ของภาคแรกได้แล้วอะไรเงี้ย
กราฟมันพุ่งเกิน
เออมันจะ
ผมว่าตอนนี้ก็คือเดี๋ยวดูทางกระแสของคนดูก่อนว่าเป็นยังไง
แล้วเสียงแม่
เท่าที่ได้ฟังผู้ใหญ่มาก็คือ
เอา
ภาค3เนี่ย
อ่ะภาคสามไปภาคสามแล้วเหรอ
ยัง
เออ
ครับยังภาค3เนี่ยยังไม่ได้คิดที่จะทำ
อ่า
อ่า
แต่เหมือนมีกระแสว่าแฟนๆแบบอยากให้แบบไปทำเรื่องของคนนั้น
เรียกร้อง เออ
ทำเรื่องของคนนี้
ขยายต่อ
อ่าแต่พี่เป๊บบอกว่าให้คิวมาแล้วกลางปีหน้า
แล้วคิวให้หรือยัง
เออ
อ่า
ยังไง
ใช่ไหม ณเดชน์
อ่ะเก็บทรงอ่ะณเดชน์เก็บ
ใช่ไหม
เอาอีกแล้วเหรอ
ทรงดีๆนะ
ณเดชน์เอายังไงใช่ไหม
ผมยังไม่รู้เลยว่าเขาจะทำแบบไหน
อ่ะแม่พี่แจ้งให้ทราบแล้วกันพี่เป๊ปบอกว่าได้คิว
ไม่แต่ว่า เรา
แวบบอกพี่
มาแล้ว ใช่
อ๋อโอเค
ก็เราเคยเกริ่นไว้ไงว่ามันเป็นจักรวาลธี่หยดอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ก็ประมาณนั้นแหละครับก็
เออ
อ่า
ไม่ปฏิเสธด้วย
คือตัว ลึกๆผมเองเนี่ยยังไม่รู้ว่าจริงๆเขาจะวางแผนมาแนวไหน
อ่า
นะครับสำหรับภาค3ไม่รู้ว่าจะมีแบบไปทำอะไรที่มันเป็นแบบภาครองก่อนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อ่า แสดงว่าความคาดหวังของแบร์มีลุ้นแม้ว่ามันจะถึงพัน
อ่ะจริง
เออใช่จะถึงไหม
ล้าน
ผมอ่ะไม่ลุ้นรายได้เลย
อืม
ถ้าพูดตรงผมไม่ได้ด้วยเขา <laughs>
เออ
แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันก็ถ้ามันได้มากกว่านี้เรื่อยๆมันก็คงจะเป็นเรื่องที่มันเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่า
เออ
มันเป็นการกระตุ้นเรื่องของภาพลักษณ์ของหนังไทยเรานะครับคืออย่างมากในต่างชาติเห็นว่าโอ้
อืม อืม
นี่เป็นอีกหนังอีกหนึ่งเรื่องนะที่สร้างรายได้แบบดีมากๆเลยในไทยเขาก็อยากที่จะเอาไปฉายในบ้านเขาเผื่อที่จะ
อืม อืม
คนดูเขาอาจจะชื่นชอบได้แล้วก็
อืม
อาจจะเป็นไปได้ว่าในอนาคตเราอาจจะได้มีโอกาสไปร่วมงานกับต่างประเทศหรืออะไรอย่างเงี้ยคือมันก็เป็นเรื่องที่ดีมันเป็นการต่อยอดและเป็นการพัฒนาศักยภาพของวงการหนังไทยซึ่งผมเชื่อว่า
เออ มันก็ต่อยอด
ตอนนี้ไม่มีใครแบบอยากจะมาแข่งขันกันทุกคนอยากให้มันเป็นเรื่องที่มันเป็นเรื่องที่ดีมากๆ
เออ
อ่ะอย่างนี้ถ้าทะลุพันล้านเขาจะมีโบนัสให้พี่ยักษ์ไหมครับ
ไม่ซีเรียสเลยครับไม่
คือพี่ยักษ์ไม่เอา
เอาครับ
แต่เราจะได้เป็นนักแสดงพันล้านเรื่องแรกเลยนะ
เออใช่
ไม่
ขึ้นชื่อนามสกุลพระเอกพันล้านนะ
ไม่เพราะ หลายคนอยากให้ณเดชน์เป็นนักแสดงพันล้านพระเอกพันล้านอ่ะ
เออ พระเอกพันล้าน
ถ้าได้ก็จะตามรอยพี่โอ
เออ
เออ เอา
ก็จริงๆเป็นความฝันของทีมงานเหมือนกันที่ก็อยากที่จะได้ไปใกล้เคียงที่สุดนะครับ
เออ ให้มันจะได้แตะเลขนั้น อ่าแต่
อืม อ่ะทำ
อ่ะ
พี่ถามอีกเรื่องหนึ่งพี่ถามเรื่องยาย่าก่อนแป๊บนึง
จ้ะ
ยาย่าบอกรายการบอกว่าให้เราซ้อมเรียกชื่อลูกไปแล้ว
โอ้ย
ตั้งชื่อไว้แล้ว
ครับใช่
เอ้ยเออพี่อยากรู้ว่าชื่อลูกมันยากขนาดไหนที่มันจะต้องแบบว่า
ทำไมต้องซ้อม
เออ
ต้องซ้อมเรียกตั้งแต่ตอนเนี้ย
ไม่ <laughs> พอดีว่า คือชื่อลูกอ่ะคือบางทีผมก็พูดผิดใช่ไหมเพราะ
อ่า
คือหมายถึงว่าก็เลยต้องแบบซ้อมไว้ก่อนเพราะว่าจริงๆจะ
ใช่ใช่
แต่เขาไม่ได้บอกใช่ไหมว่าชื่ออะไร
ยังแต่เขาบอกว่าให้
ไม่บอก
ยัง
ณเดชน์ซ้อมพูดทุกวันก็เลย
ยังไงมันออกเสียงยาก
มันออกเสียงถ้าออกเสียงผิดก็จะเป็นอีกชื่อนึงอะไรอย่างงี้ไง
มันเป็นภาษาอะไรอ่ะพี่แบร์
มันเป็นภาษาอะไรอ่ะ
ภาษาอังกฤษนี่แหละตัว alphabet นี่แหละ
อ๋อ
อ๋อ
อ่ะ
อัลฟาเบต
แต่มันยากเหรอ
แต่ว่ารากศัพท์เนี่ยมันมาจากประเทศอะไรไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกัน
อ่ะ
น้อง
เดินเดินอยู่ก็คิดกันเลยพี่
เออ
อ้าวอย่างนั้น
หรอ
กี่
เลย
ขึ้นมาในหัวก็ชอบดีนะอะไรอย่างงี้
พยางค์
สองพยางค์ไหมพี่แบร์
ไม่ไปดีกว่า
เออ
ฮะไม่ได้ไม่ได้
เอาใช้
เอาแสดงว่าก็รู้อยู่แล้วว่าเราจะ
ต้องรู้ว่าจะเอาผู้หญิงหรือผู้ชายก่อน
ไม่ก็เตรียมไว้สองชื่อไง
อ๋อผู้หญิงกับผู้ชาย
อ่า
เตรียมไว้สองชื่อ
อะไรจริงๆที่บอกออกเสียงยากนี่ต้องออกเสียงตามเสียงยาย่าหรือว่าออกเสียงตามรากศัพท์ภาษาอังกฤษ
อ๋อ
ตามออกเสียงตามรากศัพท์ภาษาอังกฤษ
อ่า
อ๋อแล้วถ้าออกเป็นเสียงยาย่ามันจะเป็นยังไง
ฮะ ไม่รู้เดี๋ยวให้เขาเพาะเดี๋ยวให้เขาพูด
อ่ะแล้ว ตอนนี้เป็นไงบ้าง accent มันได้แค่ไหนแล้ว
ฮะ
เออ
อุ้ยง่ายคือบางทีเราก็ทำหลายอย่างในชีวิตเราบางทีเราก็อาจจะแบบลืมๆบ้างอะไรเงี้ยเอาคำนั้นมาปนกับคำนี้อะไรอย่างงี้
เอเบอร์ เอเบอร์เบเกอร์ชาลี
แล้วชื่อนี้ก็คือ finally เลย
เนี่ยอะไร
ไม่เปลี่ยน
ไล่เหรอ
ก็จริงๆก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้นหรอกครับว่าจะต้องเป็นชื่อนี้เลยอะไรเงี้ยผมว่า
อ่า
อาจจะแบบเดี๋ยวไม่รู้อ่ะผมแล้วแต่เขาด้วยอะไรเงี้ย
แล้วชื่อนี้ต้องรออีกนานไหมคะ
อุ้ย
กว่าจะได้ใช้ต้องรออีกนานไหมกว่าจะได้เรียก
เดี๋ยวหันมาอีกถามคุณ
ก็
เป็นนักข่าวแล้วเหรอตอนเนี้ย
จริงๆจริงๆก็ อยากเรียกแล้วแหละแต่ว่า
อ่าแล้ว
ก็ ยังไม่ถึงเวลา
นี
อ่า
่
ยังไม่ถึงเวลา
แต่ทุกวันนี้คล่องยังคะ
ก็แสดงว่าตั้งใจไว้ว่าชายคนหญิงคนนะสิถ้าเตรียมไว้ขนาดนี้
เออ เออ เป็นแฟนเป็นแฟนเออ
ใช่ไหมล่ะ
ไม่ก็แล้วแต่เลยครับใครมาก่อนคนนั้นก็ได้ไปใช่เหมือนวิ่งไล่จับกันแล้ว
ชายก่อนหญิงก่อนก็ได้
แต่งานแต่ง
กัน
เออ
ก่อนงานแต่งต้องมาก่อนไหม
เออ
วางแผนไปเลยไกลอนาคต
ชื่อลูก
เออ
อันนี้จองโรงเรียนลูกยังฮะทานโทษ
ค่ะงานหน้าก็ได้
ดูไว้แล้วดูไว้แล้ว
เฮ้ย
ไม่หมายถึงว่าดูสถานที่ไว้อะไรเงี้ยแต่ไม่ได้แบบว่าโอ้โหจะต้องแบบ
เอาวางแผน
อ่าศึกษาไว้ก่อน
เป็นตรงนี้อะไรเงี้ย คือไม่อยากให้ลูกต้องตื่นแต่เช้ามากๆเพื่อที่จะนั่งรถติดไปโรงเรียนแล้ว
อืมอืมอืม
โอ้ยร้อยคำใบแล้วเนี่ย
ไกลแล้วไกลแล้ว
คือเรือนหอที่ซื้อไว้เนี่ยก็คือซื้อไว้เพราะว่าเราชอบ
อ่า
อืม
แต่เรายังไม่ได้คิดว่าแบบมันจะต้องใกล้โรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยคือเอางี้เอาชอบไว้ก่อนอะไรเงี้ย
อืม อ่า
อยู่แล้วรู้สึกสบายใจอะไรเงี้ย
ออกเสียงไงคะพี่แบร์สรุป
อะไร
ออกเสียงไง
ไม่ได้พูดไม่ได้
ไม่เอาเสียงไม่เท่าไหร่ไปเดินแถวไหนแล้วเห็นอะไร
ไม่ได้
ถนนแถวไหน
เออแล้วสถานการณ์ให้ฟังได้ไหมว่ามันเดินเห็นอะไรอยู่ถึ
เอาเล่าแค่สถานการณ์อยากรู้ว่ามันอยู่ดีมาถึง
งชื่อขึ้นมา
มันปิ๊งขึ้นมา
มันเกี่ยวกับสถานที่ตรงนั้นไหมหรือว่า
เดินคุยเรื่องอะไรกันตอนนั้นอะอยากรู้
คือ
ผมไม่แน่ใจมันคุยกันไปเรื่อยๆครับคุยกันหลายเรื่องแล้วก็คงน่าจะเริ่มกันคุยเรื่องว่าถ้าแบบมีลูกถ้าลูกชายจะตั้งชื่อว่าอะไรอะไรเงี้ยหรือไม่ก็ดูเรียวแล้วมันเหมือนมีชื่อแบบ
อ่า
ชื่อโผล่ขึ้นมาอะไรเงี้ยก็เลยเป็นประเด็นที่แบบมาคุยกันเรื่องชื่อลูกอะไร
อืม อืม
เดินริมฟุตบาทนี่แหละซอยแถวสุขุมวิทนี่แหละ
จริงเหรอ ที่ไหน แถวสุขุมวิทด้วย
สุขุมวิทด้วย
ไม่เราก็พูดไปเรื่อย
แป๊บนึงพี่คิดไปถึงอิตาลีนะ
ฮะไม่ครับ
เออพี่คิดต่างประเทศเลย
ใน
อิตาลี
นะ
ไทย
สุขุมวิทเลย
สุขุมวิท
บ้านเฮานี่แหละครับผม
เออ
บ้านเฮา
เออ
เออ
เหรอ ทำไมผมก็ชอบเลยอ่ะ
เออ
หวานดีหวานดี
หวานชื่อหวานเนี่ย
หวานดี
ชื่อหวาน
ไม่หมายถึงว่า แบบมันฟังแล้วมันดูหวานดี
moment นั้นนะ อ๋อ มาก่อน
ไม่แน่ใจนะผมว่า
อ่า
น่าจะชื่อผู้หญิงมาก่อน
เออ
เออ
ไม่งั้นนะเด็
เอาละ
เออ
ไม่งั้น
เดี๋ยวน้องตอบไปเยอะไหมเรื่องนี้
ยังไม่ได้ตอบน้องแค่เล่าให้ฟังว่า
ตอบเยอะ
น้องไม่ได้ตอบ
เอาตอบเยอะเหรอ
ตอบเยอะน้องตอบไป
เราดูค่อนข้างกังวล
เออน้องแค่บอกว่าเรา
เยอะ
เราดูค่อนข้างกังวลนะ
ชอบพูดผิด
น้องพูดในสาม
เออ
ไม่
แต้ม
น้องบอกว่าเราชอบพูดผิด
ใช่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 
น้องยังไม่ได้
ไม่
ชอบออกเสียงผิดเออ
แต่จำได้จำได้จำได้
แต่ทั้งหมดทั้งมวลบอกยาย่าด้วยว่า
เนี่ยนึกระหว่างเนี้ยนึกอยู่นะเนี่ย
ใช่
เออ
แต่บอกยาย่าด้วยว่าสงสารพี่นักข่าวด้วยบางทีก็ออกเสียงไม่ได้เหมือนกัน
ออกเสียงไม่ถูกเออ
อ๋อเหรอ
เออสงสารพวกพี่ด้วย
เดี๋ยวสะกดไม่ถูกด้วยอ่ะ
เดี๋ยวถ้าถึงเวลาบอกแล้วจะบอก
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งอ่ะได้เวลาแล้วขึ้นเวทีขึ้นเวที
อ๋อครับผม
รัชดาลัยคืนเวทีรัชดาลัยแล้ว
ใช่ครับ
ชาลี
อีกแค่2วันก็ขึ้นเวทีกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับผมก็
ใจปะ
ค่ะ
ตื่นเต้นครับครั้งนี้กลับไปซ้อมกันก็ได้เจออะไรใหม่ๆครับพี่บอยก็ได้ให้
ด่ากูไม่หยุดเลย
guideline อะไรใหม่ๆนะครับผมอะไรที่มันดีอยู่แล้วเราก็คงไว้อะไรที่มันดีได้กว่าเดิมอะไรที่มันแบบ
เกี่ยว เอาแก้ไปนอนพี่หนุ่มกรรชัยนะพี่อ่านนะ
อีกนิดนึงนะ detail เล็กน้อยนะครับพี่บอยก็มีแบบ
เติม
เสนอมาปรับมาอะไรให้มันมีความแบบสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นก็เพราะฉะนั้นใครที่ดูไปแล้วรอบก่อนอันนี้
อืม มาดูซ้ำได้
ก็ มาดูซ้ำได้นะครับ
มาดูซ้
อ๋อ
ผมครับแล้ว
มัน แสดงว่ามีการปรับเปลี่ยนพอสมควร
ไม่ได้เปลี่ยนแบบชัดเจนน่าจะเป็นในเรื่องของ direction
อืม
นะครับ inner ของนักแสดงด้วยอะไรอย่างนี้มากกว่าครับแต่ว่ารอบนี้เนี่ยเราก็จะมีความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือมีพี่ชายชาตโยดมมาเล่นนะครับผม
ค่ะ
ในช่วงที่พี่กบแบบติดธุระสำคัญจริงๆที่ไม่สามารถที่จะมาร่วมแสดงได้จริงๆอะไรเงี้ยครับ
เออ
อย่างการกลับมาครั้งนี้มีหมอบอกว่าต้องระวังในฉากไหนไหมหรือว่าห้ามโรดโผนแค่ไหน
ค่ะ พวกบูแอคชั่นเราอะพี่แบร์
หมอก็บอกคือหมอก็ final แล้วว่าใช้งานได้ปกติแล้วตอน
ำร้อยเต็ม
อ๋อ
นี้ครับ
ร้อยเลย
เต็มร้อยแล้วครับเต็มร้อยแล้วแต่แค่ว่าก็อย่าไปทำอะไรที่มันแบบเสี่ยงหรือว่ามันอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้อีกอะไรเงี้ยครับก็
อ่า
อืม
ประมาณนั้น
อืมอืม
ฉากซีนแอคชั่นอะไรเราต้องแบบว่าเพิ่มหรือลดหรือปรับเปลี่ยนอะไร
อืม
คือทีมงานนะพยายามที่จะแบบ
ยังไงไหมพี่แบร์
เซฟ
push ให้เราแบบเปลี่ยนท่าหรือว่าแบบอย่าทำเลยท่านี้อะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกว่า
อืม
เราสามารถทำได้เพราะว่าเรามั่นใจแล้วคือผมก็ไม่ได้แบบอยู่บ้านแล้วก็นั่งแบบเฉยๆอย่างเงี้ยผมก็พยายามที่จะแบบฝึกท่านั้นท่านี้แบบ
อืม
โยคะใช้ยืดมืออะไรเงี้ยครับคือแบบพยายามให้มันกลับมาใช้งานได้เร็วที่สุดและเต็มประสิทธิภาพที่สุดอะไรเงี้ยก็
อ่า
แสดงว่า
ตอนนี้ก็คือทุกอย่างเหมือนเดิมหมดครับ
ความพร้อมพี่แบร์เท่าไหร่ตอนนี้100หรือยังฮะ
ตอนนี้ใจเกินร้อยแล้วครับต้องกลับมาทำให้สนุก
นี่
แล้ว audience ใหม่ๆที่เขาก็จะตื่นเต้นไหมที่จะได้เจอ audience ใหม่ๆ
ก็ฝากถึงแฟนๆธี่หยดด้วยแล้วกันนะครับผม
อ่า
ดูธี่หยดแล้วก็มาดูละครเวทีฟ้าจรดทราย The Musical ด้วย
เออ ล่าสุด
ครับผม
รัชดาลัยเขาปล่อยอัลบั้มเพลงฟ้าจรดทรายให้เราไปร้องด้วยนะ
อ๋อใช่ครับใช่ครับ
โอ้โหเลิศเกิน
ก็ถือว่าเป็นอัลบั้มที่แบบ
เลิศเกินเห็นไหมล่ะ
คือคนที่ได้ดูเวอร์ชันนี้ก็คงอยากที่จะ
ฟังเพลง
มีเพลงไว้ฟังหรือบางคนที่อยากรู้ว่าจะมีเพลงอะไรเกิดขึ้นบ้างในหนังในละครเวทีเพื่อที่จะได้ไปร้องหรือไปฟังก็สามารถที่จะดาวน์โหลดได้หรือว่าไปฟังในสตรีมมิ่งได้แล้วตอนนี้ครับ
อ่า อ่าโอเค
แล้วอย่างกับพี่ชายอย่างกับพี่ชายที่เขาจะมาเล่น7 รอบแทนพี่กบมันเข้าขาเป็นหนึ่งเดียวกันหรือยัง
คือก็ซ้อมกันเยอะแล้วครับซ้อมกันเยอะแล้วระหว่างประมาณสักเดือนหนึ่งที่ผ่านมาเราก็ซ้อมกันบ่อยมากๆครับ ก็ผมว่า แต่ละคนก็มีแต่ละสไตล์ครับผม
อืม
แต่ละสไตล์เพราะฉะนั้นถ้าใครดูพี่กบแล้วอยากไปดูพี่ชาย
ก็ซื้อตัวเข้าไปอีก
ก็ดูได้อีกครับ
เออดูซ้ำได้
เออเลิศเกิน แต่ว่าเซอร์ไพรส์ที่มันจะได้เห็นพี่แบร์ยังมีอยู่เหมือนเดิมในซีนเซอร์ไพรส์
เออ
มีครับมีครับความสนุกยังเหมือนเดิมครับผมรับรองว่า
ต่างๆ
นี่เป็นอีกหนึ่งศาสตร์หนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมมีความสุขมากๆที่ผมได้ทดลองทำมันแล้วก็รู้สึกรักมันไปแล้วเพราะฉะนั้นก็ใครที่ยังไม่มีโอกาสได้ดูนะครับก็เรียนเชิญครับฟ้าจรดทราย The Musical
ค่ะนั่นนี่เออ
แข่งกันชัดเหมือนเดิม
ไม่ได้ครับ
แพ้อยู่แล้ว
ของแท้ของแท้
บอกว่าดูซิกแพคก็คุ้มแล้ว
ร้องไม่ดีร้องเพี้ยนไม่เป็นไรครับ
แต่ตรงนี้ต้องอยู่
ดูซิกแพค
ของ
ต้องอยู่
ต้องซิกแพคผมต้องได้
เออ
ซิกแพคซิกแพคต้องอยู่
ไม่เป็นไร
อ่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะพี่แบร์
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะพี่แบร์ขอบคุณนะณเดชน์
เอามาภาพนิ่งภาพนิ่งภาพนิ่ง อ่ะพี่แบร์พี่แบร์กล้องนี้จ้ะ